สิ่งที่ลูกค้าต้องการมากที่สุดสำหรับการดูดไขมันครั้งแรกในชีวิตนะคะ สำหรับเคสนี้เรามาดูดไขมันบริเวณต้นขาสะโพกที่ผายๆออกมานะคะ สิ่งแรกที่คุณลูกค้าต้องการเลยคืออยากได้ขาเรียวนะคะ นอกจากขาเรียวแล้วสิ่งที่หมอจะมอบให้เราต้องได้รับความปลอดภัยด้วยนะคะ ดูดไขมันที่ดร.ลูกหนู 1 คือไขมันต้องออกมาได้ในปริมาณที่เยอะ 2 หลังทำจะต้องไม่เป็นคลื่นไม่เป็นผิวขรุขระ 3 หลังทำเราจะต้องปลอดภัย และข้อที่ 4 ต้องสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติไม่ต้องพักฟื้นใช่ไหมคะ ดูคลิปมานานมากเลยใช่ไหมคะ เป็นเหมือนในคลิปไหม
เหมือนค่ะ
เหมือนเลยคุณลูกค้าบอกว่าเหมือนเลยนะคะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนขาล่ำแบบนี้ให้กลายเป็นขาเรียว สามารถที่จะนัดคิวเข้ามาปรึกษาหมอก่อนได้เลยนะคะ